เสร็จงานกลับบ้านแล้วครับ
นี่นะครับทางเออถ่าย
นี่ทางเข้ามานี่เมื่อเช้า ติดกันทุกคันเลย พอตกเย็นมามันโดนแดด
ก็ติดไปถ่ายแล้ว
โดนแดดแล้วมันแห้งออกง่ายแล้ว
นี่ครับติดไปแล้วสี่ตัว นี่สองตัวหลัง
นั่นนะครับแอร์ที่เราติด4ตัวนะ นี่2ตัวอยู่ด้านหลัง ด้านหน้า2ตัวด้านหลัง2ตัว บรรยากาศดีมากท่านผู้ชมเนี่ยอยู่ เขาไม้แก้วปราจีนบุรี เนี่ยเขา ภูเขา บรรยากาศดีจริงๆ ตอนนี้ก็เวลา 5 โมงเย็น มีดอกสโหน่ด้วย ขึ้นเต็มเลยท่านผู้ชมเนี่ยนู่นนะ แต่ทีนี้รถที่จะไปส่งของเราขึ้นรถคันสีขาวเราจอดอยู่นู่นนะ รถเขาไม่ได้ของเขาต้องให้เขาเข้าให้ แล้วติดลม เขาเอาเราเอาไปส่ง เขาใจดีมากเลย นี่เขาไปส่งเราของเราบนรถ บรรยากาศดีจริงๆ อันนี้ข้างหลังก็เขาเลี้ยงปลาอันนี้ก็ต้น อะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ ลูกมันเปรี้ยวๆเล็กๆเปรี้ยวๆเป็นพวง ข้าวเม่าข้าวเม่าอ๋อต้นข้าวเม่านี่ต้นข้าวเม่า ข้าวเม่าภาคอีสานลูกเล็กๆเปรี้ยวๆแซ่บๆต้นมะม่วง ต้นมะม่วง นี่ต้นขนุน ต้นขนุน แล้วก็มีสายยาง ต้นสะเดาสายยางเขาทำน้ำหยดรดต้นไม้ อันนี้ก็เป็นต้นมะพร้าว เดี๋ยวจะพาไปดูต้นทุเรียนที่เขากล้าไว้ใช้เมล็ดพันธุ์กล้าต้นทุเรียนไปดูกัน